เอา
เอาแล้ว
เอาทำไม
เอาลวดละ เขาเรียกขั้นสุด
ว่าแล้วโอ้
ไล่ไปทีละคิวไปเด้อประเดี๋ยว
ไป ไปดิล่ะโอ้นั่นละโอ้
เดี๋ยวสองขั้นนี่ไปจะดัง
ทางอีฟ้าก็เอาแล้ว
นั่นไปว่าแล้ว
เดี๋ยว
อ๋อ
เออ เดี๋ยวโอ้ของแท้ตัวดิ
บูแล้วนี่
ของแท้ได้บัดนี้
โอ้โบโบเลยปง
มา
เอาจั่วเลย
ปง อ้าวสวัสดีครับวันนี้อีสานนักล่าเฮามาหา ตกปลาบ่อแล้วครับเด้อลองเงียกล้วยไข่ได้มื้อนี้พี่ เงียกล้วยไข่เนาะก็เบิ่ง เงียกล้วยไข่ได้ดิ ผสมเรียบร้อย
ใครเนี่ยเปิดใครจะ
เออปวด มาเอาไผพญบัวบ่เห็นหน้าแล้วดนนี่ โอ้เรารอเก่าแต่ละใส่ฮอตแว่น
เปิดมาผู้สาวผู้จ้า
ปวด คนหมานคนหมานพุ่นพุ่นโอ้พญพรนี่คนหมานเนาะไว้เจ้า
เดี๋ยว
คนหมานนะครับพุ่น
เปลี่ยนเขตก่อน
พุ่น อันนี้ก็พญหนุ่มบินการครับ บันไดพูด เงียกล้วยไข่ผสมมาแล้วครับเก่ายางเก่ายาง เงียเก่ายางนั่นล่ะโอ้ย ลองเรื่องมันจะกินดีบ่อันนี้ปลาบ่อสั่งออกเลยครับ แม่นบ่อเมาได้นี่เนาะ กลับบ้านสงกรานต์บ่ไปไกลดอกเนาะหากินไกลๆนั่นนี่ละ ไป
ตัดได้คือเก่าล่ะสายอย่างนี้
โอ้คัตเตอร์ไหมเดี๋ยว
ไปใส่อะคัตเตอร์ แถวนี้ล่ะ
จัดไปเขา
รวมอยู่แถวๆนั้นล่ะ
เทศ เงียกล้วยไข่ได้ดิ
เอ้าอยู่ใส่ไป
ฟังให้ได้ก็ยังเห็นใส่อยู่
สูตรปลาบ่อเนาะ
ให้ยังก็กินเนาะ
เออ สูตรปลาบ่ ปลาบ่กิน
ปลาบัวเนี่ยโอ้ยนี่แม่
ปลาบ่บ่กินเลย
โอ้ยขาดไปแห้ง
ดังปกกูติ
แล้วกระเด็นไปทางไหน
โอ้ยขี้มกับบ่ล้างเทื่อสนิมกินไปแล้ว
กลมบล็อก บ่กลมบ่แม่นเนาะ
เดี๋ยวไอ้นั่นไอ้เอาน้ำมันเลือดไอ้หยอด
4 โมงแหมมันสิไปเฮ็ดโอ้กูบ้าบ่ได้
สูตรแก้ว เว้ย ฟ้าวสิดอก
น้ำมันเลือดหยอดอยู่แล้วก็ไอ้
แหม
น้ำมันได้
โอ้
หยอดแล้วหยอดแล้วก็จับงัดจับงัดจับงัด
เงินล่ะ ด้วยได้ของหมานนี่นั่น
ของมัน
เอาใส่แล้วก็วี่ทิ่มเนาะโอ้
อีจริงเฮ้ยบ่เป็นหยังหรอกหาเก็บเท่านี้เฮ็ดได้ก็เดี๋ยว
หลายผู้อึดตกเดียวห่างๆทีเดียว
นี่หาซื้อบัดนี้เพิ่นฮู้จักแล้ว
แม่นบ่
ฮะนี่เด้ ไม่มีหลอดเนาะ เขาไปซื้อแล้ว เดี๋ยวตะกอวิ่งหรือว่าเขาไปซื้อเลย น้อยเนาะ เศร้าเลย
มีการเรียนไหนการเรียนดีกว่าพ่อม
เออ
คิวกว่าอีก ผมมีหลอดเนาะ
ไป
เสียงหมากเบ็ดไปพร้อม
เดี๋ยวบ่บัดกลมบล็อก ไปบัด
ตัวน้อยๆเด้อคมๆ
โอ้ หน่วยใหญ่แท้
ห่วย ตีไปไว้
แม่บ่เคยตีหน่วยใหญ่ปานนี้เทื่ออยู่
แล้วยังดอกแจกปั่นไม้ตัวเหงื่อไหลอยู่เนี่ย
เสือ
ต้องรู้ อ่ะคนมาใกล้โพดนะ
แห้งไหม จะยอม ใจกู
ขั้นพ่อใหญ่หนุ่มบ่กินจักเถื่อโอ้บ่ดีดอก
มาแล้วมาแล้วเอา
เอาละบ่พ่อใหญ่สายย่อโอ้
เตรียมแล้วเตรียมแล้วสายยอกำลังเตรียม
ปั่นคักแท้สายย่อ โอ้
ปั่นเป็นชั่วโมง
เออปั่นเงียเป็นชั่วโมงตีแล้วก็แตก โอ้ยสายย่อดิ
ยิงจนวาน
เออ
เด้อสายยอที่ไปแล้วเด้อบาดนี้เด้อ
ปวด โอ้ตีไก่เทวะสายย่อ
แต่ละบ้านไกลกันละมันดังลั่นด้วยกันยังไงล่ะ
ไปไปไป โอ้ ตีไก่แท้พูนเกาะเสาไฟฟ้าพุ่นลงมา
ซ้ำนี่ละคันมันแข็ง
พูนเกาะรัก
คันไปแข็ง
เออ
เขากลางวงเลย
นั่นละบ่12 ฟุตมาโอ้ย
เย็นอีกแน่ด้วย
รอลุ่นรอลุ่น
มีหลาย
มาแล้ว
ไหนเนี่ย
มาจะไปขวดตีไหน
โอ้เหยียบ ยังหลับ
หาอยู่ใส่ถุง ตั้งอยู่เนี่ย
ตั้งสึกโลเลย
เอาเราบอกไป ฮะ
เอาแล้วเอาแล้ว ใจเย็นเย็น
ในห้องเขาเหรอโอ้
ครบขั้นพอดีตัวทุกขั้นแล้วลัดขั้นแล้ว
เศร้าบ่ในห้องเลยวะ
เอ้าที่ห้อง
นี่ละเอาอยู่นี่ละ ไป เออ ตาม มืดโอ้คือเอา
เอาแล้ว
เอาทำไม
เอาลวดละเขาเรียกขั้นสุด
ว่าแล้วโอ้
โอ้ย
เออ
นางเงาอะไรมืดเลย
เลิกกับพ่อใต้ภาษานี่เหยียบเป็ดห่างยาก
โอ้เอาเงี้ยข่อยไปท่าซื้อก็กินบัดนี้โอ้ย
อย่าเด็ดครับอย่าเด็ด
เออว่าแล้วอย่าไปท่า
เอาทาเม็ดแรกได้เรื่องเลย
เออ
โอ้ดังดี
เออดังดีตัวเหรอวะ เอ๊ะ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 ว่าซั่น ได้ล่ะ
แรงเขามาแล้วแรงเขามาแล้ว ปันมาท่านมันเนาะมันแรงเขามาก่อนเนาะ
เออ
ปันสาผลมันแรงเขามาถ่าเลย
บึนบัน ใส่ป่า
บ่อยากฝากเป็นแค่จาน
โอ้ยไงอยู่ดอกโอ้เงียไปอีสุกหรอกโอ้ ไปหาอื่นกินจังไดก่อ ปงแม่
ว่างแม่เหรอสอนสอด
เออ โอ้มันบ่เห็นเนาะเอาแก้วยังมาเจ้าเงียข่อยใส่ยังวะ ฟังอีพ่อข่อยเอาแล้ว
นั่นไม่ว่าแล้ว
โอ้เหลือขั้นสปินได้ที
บ่ได้ตีเบ็ดอยู่ขั้นนั่นโอ้
ตัวที่กลางน้ำ
ตีข่อยน้ำแหน่ขั้นนี่ข้างนี้นี่
โอ้สปินไปมันต้องสปินไปวันที่ดี
ไปพอด
ข้างโค้งหัน
เอื้อเอื้ออีหลี
โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยบังไฟเด้
เออ
ที่บ่ขาดพุทธที่นี่
กำลังสิเอา ใส่อันนี้ตีเลยนี่
เนาะนี่กันเนาะ โอ้ย
เอา ไป คือว่าล่ะ ยังไงวะนี่ ตีไก่แน่พออยู่พ่อตีไก่
โอ้
เอาเลียนไปไกลเถอะล่ะ
เนี่ยพี่เนาะ
มาแต่ละเม็ด
มีแต่เดียวเดียวแล้วมีเม็ดต่อพี่
โอ้ยตัวหน่อยตัวหน่อยน้อยโพดตัวนี้เอาออก
ข่อยใหญ่กว่าหมู่ตัวสนะ
โอ้ยเจ้าอย่าว่าเถอะของข่อยอาศัย
หน่อยอยู่บ่
ใส่ดู
น่ะมาที่หน่อย
เอาพอดีเลย
เอาปดตัวครับ ไป
ไป
คิวไว้เด้อ
ไปดิล่ะโอ้นั่นละโอ้
สองขั้นนี่ไปดังก่อนกันเนาะ
ขั้นนี่ว่าได้ตีอยู่นี่แม่โอ้ยังว่าจะใส่เงี้ยข่อยไข่ ว่ะยังข้ากระดึงอยู่
มาแล้วสามขั้นนะของแล้วเหลือสองขั้นก็
เออโอ้
ญาติข่อยเก็บว่าสิเก็บ
น่ะ เจ้าได้ยักตัวหรือยังหันหาตัวบ่ของข่อยสองตัว ฮะ
สาม
นี่เอาหายังว่าเอาอีกสอง
หาอยู่ไสนี่
ของข่อยสองตัวยังว่า
แจ็คบอกกันดิ
นี่เดี๋ยวมันสวย
แจ็คบอกกัน
สวายตัวนี้นะน้ำบึ้งน้ำหนักแล้วนี่ สวาย
โอ้
ว่า
ดังเกินเลยว่ะ
สบาย
สวายสวายสวายจุด
เนื้อปลาเจ็ดไม่สบายมาก่อน
เออ
เอาก็ผสมปลาหนังน้ำแล้วเนาะ ไผสิเฮ็ดเก่งนี่เงียอันเดียวกินโอ้ ก็ว่าไปเนาะ
คือสูงคือ
ได้แท้ยังได้ก็เอาตัวนี้
ยังได้ก็เอาเนาะ
ยังได้ก็เอา เว้ยอิ่มแล้วบัดนี้ ใส่ตัวป่า
เดี๋ยวท่านเห็นอยู่จักไปทางใด สวายบ่มันก็มุดมาจังซี่
สวายบ่
โอ้ย
โอ้แห้งแต่ อีสวก
จระเม็ด
เอาจระเม็ดมีนม
เม็ดเอา
ฮะ
ขาดก้อนนั่นตี้
เม็ดอร่อยจะเม็ดไหม
เดี๋ยวยังตักบ่มีแนวตัก
เนื้อตักเพิ่นนี่เด้ยืมเนื้อตักนะครับ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนมันจะเอียง
ยังเป็นยังวูว่ายีสุกใหญ่
โอ้ย วัตถุบักใหญ่เลยวะ
<laughs>
โอ้ยบักใหญ่เลย
พอดีพอดีอยากต้องการเพชรสมพอดีเอา
อ๋อ
ตัวเดียวพอหรืออาจารย์
เออ
อุ้ย
เดี๋ยวโอ้ของแท้ตัวนี้
บูบูบูได้เหรอเนี่ย
ของแท้เลยบัดนี้
โอ้โบโบเลย
มา ถูก
ขาวจั่ว
ปงปง
โอ้บักใหญ่บักใหญ่
เลย
โอ้ย
เอา
ยังหวะ
เออ
เจ้าปั่นเงี้ยข่อยมันเอาหลุดเห็นบ่
ปลดก่อนปลดก่อนปลดเป็ดก่อน
เนี่ยพ่อใหญ่หนุ่มตัวนี้ เนี่ยพ่อใหญ่หนุ่มนี่นี่
เอาอีหลีอ่ะโอ
คิวไปแล้วไอ้บ้าแล้วไอ้บ้า
้ย ย่านเครียดโอ้ยกินอีหลี
ครบคิวไหม
เออย่านเครียดดีว่า
ไอ้บ้าครบคิวแล้วไอ้เนี่ย
เออเป็นจังไหนบาทเนี่ย
ครบขั้นแล้ว ขั้นแล้ว
เออ
ย่านเครียดติ
ผู้ว่าไผเป็นไผ
แต่เครียดแล้วหน่อยหนากันเนาะกินเบิดแล้วเนาะ
โอ้
แล้วจะขั้นเดียวไป
ปวด
เออ
เออเฮ็ดดีตัวล่ะ
โอ้กินไปทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นเนาะ
เออ
มันก็ดีแต่ว่า
เออนี่ละมันยังดีเฮ็ดแบบนี้
กินพร้อมกันบ่ดีเด้เนาะ
แต่ว่าอย่าพันหมูให้มันมาสายแล้ว
มาขวาด้วย
ยางเลยขวาเลย ขวาสุดโลด
อย่ากินพอกันทีเดียวนะตีขั้นหาขั้นเสียงกันที่จะคักวะ สังกิอึ้งห้องนี่เนาะ งืนงางืนงางกัน
เอาของข่อยไปนำบ่น่ะแม่นแท้
มันไปไกลขนาดเท่า
อีหลีอีหลีเอาของข่อยไปนำมาพี่ก่อน รอด รอดแม่นบ่พ่อใหญ่
จังไหนกันไหนยังไง เรียนมาแล้วล่ะ เรียนจอดแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
เจ้ารอดไปหุ่นพ่อใหญ่ เออ โอเค เอาเข้าไปบัด
จระเม็ดจระเม็ด
เรียนอีกแล้วอู้
เฮ็ดคือตัวใหญ่นี่แน่
ใหญ่บ่ เรียนดีเดี๋ยววะแห้งดีแท้
มันบ่มีขาเด้ปลาคืออีแลด
ลูกบัวหลอดป้า
โอ้เฮ็ดคือคักเนาะ
ดีแต่ว่าเฮ็ดดีแท้
เฮ็ดดีแท้เฮียน่ะฮะเฮียขอเนาะโอ้ย เฮ็ดคือตัวใหญ่มันพันถอก โอ้ย
โอ้ ย
ขี้เดียดคนเด
ตามน้ำมาหามเอ้ยฮะ
้ เอ้ยขึ้นมาเบิ่งอยู่ไสป่า เออ ตกปลาบ่วงสิล่ะ ยังได้ก็ได้ เออบ่คือปลาเหมาเด้นี่ล่ะใส่ลงมาเบิ่งแหน่ พูด
มึงซะ
อุ้ยตะของใหญ่ๆพุ่นล่ะ
คือ
เอ้ย
นี่งู
สุดยอดสุดยอดพุ่นนี่
ใส่กูสีไปเลยวะ
สุดยอดคักดีวะ อาจารย์พอดนี่เงียกล้วยไข่แต่พุ่น
เออ
ความสำเร็จแต่พุ่นแก้ว